สวัสดีครับผมเก่งมารุครับ และในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok Tactics สอง ครับ ซึ่งผมจะมานำเสนออาชีพคลาสสองที่เรียกได้ว่าอันดับ top top เลย ผมคัดมาให้ สาม อาชีพนะครับ ที่คิดว่าเก่งสุดและโกงสุดและมีประโยชน์มากที่สุดนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรากดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมนะครับแนะนำร้านนี้เลย Easy Card ครับจำหน่ายบัตรเติมเกม ราคาถูกเครดิตแน่นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคลาสสองนะครับมีอาชีพเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้เนี่ยผมจะคัดมาสามอาชีพนะครับที่โกงที่สุดนะ ซึ่งก่อนที่เราจะเปลี่ยนคลาสสองได้เนี่ยเราจะต้องมีตั๋ว Certificate ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถหาได้จากด่านผจญภัยบทที่ สิบขีดห้านะครับหอคอยกิฟเฟนชั้น แปดสิบ และชั้น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ซึ่งเวลาเราเลือกอาชีพคลาสสองเนี่ยก็ให้เลือกอาชีพที่เราอยากเล่นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเราอยากจะเปลี่ยนไปเล่นอาชีพอื่นนะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่ะผมยกตัวอย่างนะ ตอนนี้ผมอาชีพนี้อยู่นะ อาชีพ Bard นะครับ แต่ผมอยากจะไปลองเล่น Alchemist อ่าเราก็กดตรงนี้ได้นะ นี่ใช้เหรียญโพลิ่งแปดสิบแปด เหรียญในการเปลี่ยนนะครับ ซึ่งไม่เยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซีเรียสเลยว่าเราจะเลือกอาชีพไหนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ควรเปลี่ยนบ่อยนะ เปลือง <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอาชีพแรกกันก่อนที่ผมแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Bard นั่นเองนะครับทำไมถึงต้องเป็นอาชีพนี้นะครับ Bard เนี่ยเป็นสาย support โจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า skill กดใช้ของ Bard เนี่ยคือโกงมากๆนะะมาดูที่ skill ultimate ก่อนนะครับ Bard เนี่ยก็จะส่งเสียงคลื่นดนตรีออกมานะครับ ก็จะทำให้ unit ทั้งหมดในฉากเลยนะ ได้รับ damage กายภาพโดยไม่คิดถึง defense เลยอ่าพร้อมทำให้เป้าหมายติดสถานะหลับไหล สี่ วินาที แล้วก็หลังจากนั้นอีก ห้า วิจะทำให้ monster ฝ่ายตนเองอ่ะสองตัวที่ damage สูงสุดนะครับ เพิ่มพลังโจมตีไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ cast speed อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งดีมากๆเลย โคตรโกง แล้วก็ skill ที่สองนะครับทำ damage กายภาพใส่ศัตรูทั้งหมดนะ แล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็ง สอง วินาที แต่ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยมีสถานะแช่แข็งอยู่แล้ว ก็ยืดระยะเวลาไปอีก สาม วินาที โอ้โห นานๆกันไปเลยอ่าต่อไปจะเป็น skill passive นะครับ skill passive อันแรกนะครับ เมื่อเราโจมตีธรรมดามีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงต่อเนื่อง สองที ในการยิงแต่ละครั้งเนี่ยก็จะสุ่มเลือกเป้าหมายนะ สร้าง damage ค่าหนึ่งแล้วก็ขัดจังหวะด้วยสมมุติเขาไล่ skill อยู่ก็โดนขัดนะครับ cooldown ห้าจุดห้า วินาที passive skill ที่สองนะครับ เมื่อโจมตีธรรมดาครบ ห้า ครั้งจะสร้างค่ายกลหนึ่งแห่งนาน ห้า วินาทีนะทำให้ในตัวละครของเราในพื้นที่นะ จะได้รับพลังโจมตีแล้วก็ cast speed เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อค่ายกลนี้หายไปก็ศัตรูเนี่ยติดใบอีก สาม วินาทีนะ โอ้โห โกงมาก อ่ะ แล้วก็อันสุดท้าย passive อันสุดท้ายนะครับ หลังจากเริ่ม fight สิบ วิจะเพิ่ม Max เอช พี ให้แก่ฝ่ายตนเองทั้งหมด สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา แปด วินาทีนะครับ และทุกๆ สอง วินาทีจะฟื้นฟูค่า เอช พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับค่าพลังโจมตีนะครับ อันนี้จะเกิดแค่ครั้งเดียวหลังจากต่อสู้นะ ก็ สิบ วินาที ก็จะเห็นได้ว่า skill ของ Bard เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นตัว buff ให้แก่ทีมละกัน และยังสามารถป่วนศัตรูได้ด้วย ทำการ sleep สี่ วินาทีแบบเนี้ย ติด frost แช่แข็งอีก ไหนจะเพิ่มพลังโจมตีให้แก่ทีมเรา ไหนจะเพิ่ม Max เอช พี และก็ยังฮิวได้ด้วยนะครับ โอ้โห Bard นี่บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Bard เนี่ยโกงขนาดไหน อันนี้ผมก็เอา Bard ลงเลยนะครับ อยู่ข้างหลังตรงกลางเลย อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันว่ามันโกงขนาดไหนกันเชียว เดี๋ยวผมจะขอแค่กด skill Bard เฉยๆนะ ตัวอื่นไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill Bard นี่ แล้วก็ skill อันนี้ อันเนี้ยที่ผมบอกว่าโกงคือ skill นี้ครับ เนี่ย skill เนี่ยคือโกงมากหลับนานมาก อ่ะเดี๋ยวแบบว่าให้กด skill ทุกตัวแล้วดูอีกทีนะครับ ว่ามันยื้อได้นานแค่ไหนนะนี่อ่ะเดี๋ยวลองดู Bard ผมนะ นี่ Bard ผมมาแล้วเป็นไง โอ้ศัตรูหลับหลับทุกตัวเห็นไหมครับ คือโกงมากนะ เออ เนี่ยเราแบบรัวๆครับ skill นี้รัวๆคือศัตรูเนี่ยแทบไม่ได้ขยับเลยครับรัวๆโกงมากครับ เนี่ยแล้วก็หลับอีกอือหือรัวๆโกงจริงนะแล้วก็ยังเพิ่ม max เลือดเพิ่ม เอช พี ฟื้นฟูเลือดได้ด้วยนะครับเพิ่มพลังโจมตีได้อีกอือหือตอบโจทย์ครับแล้วก็มาถึงอาชีพที่สองที่ผมแนะนำนะครับก็คือ Priest นั่นเองเรียกว่าได้ว่าเป็นอาชีพที่ฮิวแรงและฮิวบ่อยที่สุดแล้วก็ว่าได้แล้วก็ในแต่ละครั้งที่ฮิวเนี่ยโอ้โหขึ้นเยอะมากนะครับ Priest เนี่ยเป็นสาย support โจมตีเวทมนต์ระยะไกลนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู skill กันบ้างดีกว่านะเรามาดู Ultimate Skill นะครับ skill นี้เนี่ย จะฟื้นฟูเลือดให้แก่ฝ่ายตนเองทั้งหมดเลยนะครับ ค่าหนึ่งพร้อมยกเลิก debuff ต่างๆ หลังจากนั้นอีก ห้า วิก็จะได้รับ Energy เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลานี้หากได้รับเอฟเฟกต์ควบคุมใดๆ ก็จะฟื้นฟูเลือด สามเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ทันที ต่อมาเป็น Active Skill นะครับ มอบโล่คุ้มกันให้กับ unit ตนเอง สาม ตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ โล่คุ้มกันนี้ก็จะมี Defense แล้วก็ Magic Defense เนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage จาก skill ลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โล่นี้จะอยู่ได้ แปด วินาที หรือหายไปหลังจากต้านทาน damage ครบ ห้า ครั้งนะครับ Passive Skill แรก เมื่อโจมตีธรรมดามีโอกาสฟื้นฟู เอช พี ฝ่ายตนเองที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ สอง ตัว cooldown สี่ วินาที Passive Skill อันที่สองนะครับ เมื่อโจมตีธรรมดามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มจาก unit แถวหน้าก่อนนะครับ จะทำให้ตัวละครดังกล่าวเนี่ย damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมสร้าง Magic Damage ค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ Passive Skill สุดท้าย อันนี้จะเกิดครั้งเดียวหลังจากเริ่ม fight สอง วินาทีนะครับ จะสร้างโล่คุ้มกันให้กับ unit ทั้งหมดของตนเองเลย อันนี้จะอยู่นาน แปด วินาที ซึ่งโล่คุ้มกันก็จะมีค่าเท่ากับเปอร์เซ็นต์คูณ Magic Attack นะครับ แล้วก็ตัวที่ได้รับเกราะนี้จะเพิ่ม buff พลังโจมตีกายภาพและเวทมนต์และอัตราการติด critical ด้วยอีก หรือได้พูดง่ายๆนะครับ พีซก็คือเปรียบเสมือนตัวแบบยื้อครับ เป็นตัวยื้อไม่ให้ตัวละครในฝั่งเราตายง่ายนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพีซเนี่ยโกงขนาดไหนนะครับ ไปเริ่ม fight เลย นี่เห็นไหมครับ มาถึงมีโล่เลยนะ เออ มีโล่เพิ่ม buff คุ้มกัน damage ได้ นี่ แล้วก็พอกด Ultimate Skill โอ้โห heal ที แทบจะเต็มทุกตัวครับ โกงมากๆเลยนะ แล้วก็บ่อยด้วยเห็นไหม อื้อหือ ฮิวเต็มทุกตัว ก็ต้องบอกเลยว่า พีทเนี่ยคือเป็นตัวยื้อที่ดีมากๆนะครับ แป๊บแป๊บฮิวแป๊บแป๊บฮิวเต็มหลอดตลอดนะครับผม แล้วก็อาชีพที่สามนะครับ ก็คือ Crusader นั่นเองนะที่ผมแนะนำ ซึ่งบอกเลยว่า Crusader เนี่ยเป็นสายแทงที่ยืนนานมากๆ และยังไม่พอนะ สามารถสร้างโล่ดูดซับป้องกันให้แก่เพื่อนร่วมทีม ก็คือเป็นตัวยื้อเป็นตัวแบบ โอ้โห เพื่อนในทีมเลือดแทบจะไม่ลดเลย เมื่อกี้พระเลือดเต็มรัวๆ แต่พอเป็น Crusader เลือดแทบไม่ลด แถมมีฮิวได้ด้วยนะครับ อ่า เป็นสายแทงที่เก่งมากๆเลยนะครับ เหมาะแก่การยืนแนวหน้ารับตีนให้แก่ทีมนะครับ เอามาดู Ultimate Skill นะครับ ก็ skill นี้เลยที่ผมพูดถึงนะ เป็นการสร้างโล่ออกมาในขอบเขต แปด วินาทีนะ จะล้าง debuff ทุกอย่างออกหมดที่ควบคุมเราอยู่นะ แล้วก็ใครที่อยู่ในโล่นี้นะ ก็จะได้โล่คุ้มกัน damage นะครับ ค่าหนึ่งนี่ คือเยอะมากๆเลย และ damage ที่ได้รับลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ละวินาทีฟื้นฟู สองเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ฟื้นฟูได้สะสมสูงสุด สิบเป เปอร์เซ็นต์ โกงมาก Ultimate Skill ต่อมาเป็น Active Skill นะครับ ก็คือโจมตีศัตรูที่พลังโจมตีสูงสุดนะครับ ค่าหนึ่งนะ และสามารถโจมตีศัตรูข้างเคียงได้ด้วย ทุกครั้งมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะ Darkness ซึ่ง Darkness เนี่ยก็จะทำให้พลังโจมตีกายภาพและพลังโจมตีเวทมนต์ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในขณะนั้นหากศัตรูโจมตีธรรมดามีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติด stun เองด้วยนะครับ ต่อมาเป็น Passive Skill อันแรก เมื่อโจมตีธรรมดา ห้า ครั้งทำให้ศัตรูที่โจมตีได้รับ damage ค่าหนึ่งพร้อมติด stun สอง วินาที skill Passive อันที่สอง เมื่อโจมตีธรรมดา สาม ครั้งทำให้ศัตรูในขอบเขตได้รับ damage ค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็กระเด็นออกไปเล็กน้อย จากนั้นตนเองจะได้รับพลังป้องกันกายภาพและเวทมนต์เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Passive Skill อันสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวนะครับ เมื่อแถวหลังฝ่ายตนเองเนี่ย ตำแหน่งใดก็ได้ ได้รับ damage ถึงตายนะครับ Crusader จะเข้าสู่สถานะแบกรับ damage ก็คือจะแบกรับ damage ทั้งหมดเลยพร้อมต้านทานเอฟเฟกต์ควบคุมต่างๆ debuff ต่างๆ เป็นระยะเวลา แปด วินาที พอหมดระยะเวลาปุ๊บก็จะฟื้นฟู เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่พอดีว่าผิดพลาดนิดนึงตรงที่ผมดันไปสร้างตัวรองเป็นนักดาบ แล้วมันไม่สามารถเอาตัวหลักที่ผมมีคลาสสองสวิตช์ไปเป็นครูได้ อันนี้ผมก็จะขอยกตัวอย่าง Crusader ของฝ่ายตรงข้ามแล้วกันนะ อ่ะก็ดูได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะสู้ให้ดูนะครับ ผมบอกเลยว่าโอกาสชนะน้อยมาก คือค่าพลังผมน้อยกว่าเยอะนะ แต่อยากให้ดู skill Crusader นั่นเองนะครับ อ่ะไปดูกัน เดี๋ยวรอ skill Crusader ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่เห็นไหมครับ skill Crusader เนี่ยมันก็จะมีเป็นวงกลมรอบๆเห็นไหมครับ skill นั้นน่ะคือโกงมากๆเลยนะ ก็จะทำให้ตัวละครในนั้นน่ะโอ้โหถึกมากๆ แล้วก็สามารถฟื้นฟูเลือดได้ด้วย อย่างเงี้ยกด ultimate เรื่อยๆ ก็คือโคตรโกง เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ top สาม อาชีพคลาสสองที่ผมเอามาแนะนำนะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกหนึ่งในสามอาชีพนี้ คือเก่งโกงและมีประโยชน์มากๆครับหากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม